นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวในเขมรมาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตำรวจเขมรมันยังไงเนี่ยตกลงว่าตำรวจเขมรไม่มีจริงใช่ไหม เขาก็ตั้งคำถามว่าพวกคุณนะรู้สึกแบบนี้เหมือนผมไหมไม่ได้จะดูถูกนะ แต่บางทีรู้สึกว่าระบบบังคับใช้กฎหมายของที่เนี่ยมันชวนให้สับสนมาก วันก่อนผมก็เห็นอุบัติเหตุเล็กน้อยคนชนท้ายกัน แต่แทนที่จะมีตำรวจมาไกล่เกลี่ยตามหลักกฎหมายกลับกลายเป็นว่าการเจรจาจ่ายเงินกันตรงนั้นเลย จบไวก็จริงแต่ว่าความรู้สึกที่ได้คือตำรวจไม่ได้มีไว้เพื่อรักษากฎหมายแต่มีไว้เพื่อเก็บค่าธรรมเนียมการประสานงานหรือว่าค่าปรึกษาทางธุรกิจเวลาที่เราเกิดปัญหามากกว่า ตำรวจในความหมายของตะวันตกคือช่วยและป้องกันสิที่นี่มันมีอยู่จริงไหมหรือว่าทุกคนที่นี่เขาเข้าใจตรงกันว่าถ้าเกิดมีเรื่องจ่ายเงินจบหรือว่าจ่ายให้เรื่องเดิน ผมนำมาจากแคนาดานะที่ตำรวจเป็นเรื่องของการเข้าถึงความยุติธรรมแบบเป็นทางการ และที่สำคัญเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดที่ต้องโทรหาตำรวจในพนมเปญโทรไม่ติดหรือไม่ก็ไม่มีคนรับสายเลย ทั้งเบอร์ฉุกเฉินเบอร์ตำรวจท่องเที่ยวตกลงมันจะมีเบอร์ไหนที่รับสายบ้างไหมเนี่ย เอาละสิเขมรช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ยิ่งน้อยๆลงอยู่แล้วนะมาเจอกับประสบการณ์แบบนี้ ตำรวจไม่ทำงานตกลงจะเหลือแต่โจรแล้วใช่ไหมตำรวจไม่ทำงาน เพราะว่าตำรวจก็ยังต้องขับเคลื่อนด้วยเงินเหมือนกันอ่ะ คนแรกเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่าฉันเดาว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวไม่เคยมีปัญหากับตำรวจในพนมเปญ ก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเลขพวกนั้นแต่ถ้าเกิดว่าปัญหาของคุณไม่ได้อยู่ที่โรงแรมที่คุณพักคุณก็ต้องไปคุยกับแผนกต้อนรับหรือไม่ก็ผู้จัดการที่นั่นดูว่าเกิดอะไรขึ้น หมายความว่ายังไงเขามาตอบกลับนะบอกว่าหนึ่งหนึ่งหกก็ไม่รับสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ไม่รับสายเบอร์พวกนี้ไม่มีใครรับเลยอันนี้คือเบอร์สถานีตำรวจเขมร อีกคนบอกว่าโทรไปที่สถานทูตเรื่องน่าจะเดินเร็วกว่าโอ้โหนี่ตกลง มีเรื่องอะไรต้องสถานทูตอย่างเดียว อีกคนบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะการโทรหาตำรวจไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาหรอกโดยเฉพาะถ้าเป็นคนต่างชาตินะ ไปสถานีตำรวจจะมีโอกาสมากกว่าหมายถึงไปเองแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นหรอกยกเว้นว่ามันสุดๆจริงๆเพราะว่าที่สถานีตำรวจมันจะมีไอ้กล่องสำหรับชาวต่างชาติด้วยนะเหมือนกับว่าหยอดเหรียญแล้วตำรวจจะออกมาทำงานเหมือนของเล่นเลย อาจจะฟังดูเวอร์แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะเขาออกข่าวกันมาได้พักใหญ่ๆแล้วมันแปลกมากเขาเขียนว่าตู้สำหรับชาวต่างชาติ แล้วพอหยอดไปก็ได้รับใบแจ้งความมาใบหนึ่งประมาณว่าอ่ะรับรู้แล้วนะอะไรแบบนี้เออต่างชาติหลายๆคนก็ก็บ่นกัน คนต่อมาบอกแล้วอย่างนี้คนจะแก้ปัญหากันยังไงวะถ้าแม้แต่ตำรวจยังหวังพึ่งไม่ได้ มีคนมาตอบกลับบอกก็อย่างนั้นแหละกัมพูชาน่ะเรื่องมันไม่จบด้วยความยุติธรรมหรอกก็ต้องจ่ายเพื่อให้เรื่องมันเดินหน้าไปได้แม้ว่าจะเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตาม อาจจะเวอร์ไปหน่อยนะแต่ว่าเรื่องจริงก็คือตำรวจไม่อยากจะยุ่งกับอะไรทั้งนั้นในฐานะคนต่างชาติน่ะฉันก็เลยไม่อยากจะยุ่งกับตำรวจด้วยเหมือนกัน หลายๆคนก็เลยปล่อยผ่านยอมเสียไปเลยแทนที่จะเรียกตำรวจเพราะรู้ว่าเรียกไปอาจจะได้จ่ายมากกว่าเดิม ต้องเรียนรู้ที่จะเคลียร์กันเองที่จุดเกิดเหตุหรือด้วยความบริสุทธิ์ใจเรื่องอุบัติเหตุเพื่อนบ้านเสียงดังอะไรแบบนั้น เพราะว่าถ้าตำรวจเข้ามาเกี่ยวเมื่อไหร่อาจจะซวยถ้าอีกฝ่ายนะเป็นคนมีอำนาจ จะเสี่ยงทำไมล่ะ อีกคนบอกว่าจริงฉันอยู่นี่ฉันไม่โทรหาพวกเขาเลยนะอยากจะให้มีอะไรแบบเก้าหนึ่งหนึ่งในสหรัฐช่วยเราบ้างจัง อีกคนบอกว่าผมน่ะมีประสบการณ์ดีๆกับตำรวจตลอดจริงๆนะแต่ว่าบางทีก็ต้องให้สินน้ำใจนิดหน่อยเพื่อเป็นแรงจูงใจพวกเขาก็จะช่วยเหลือดีมากแถมยังขอโทษเราด้วยซ้ำเวลาที่ผมมีปัญหาตอนอยู่ในประเทศของเขา แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็พูดถูกนะว่าเลือกสู้ในสิ่งที่ควรสู้นะดีแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะมันกลายเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะที่ถ้าจะให้ตำรวจช่วยต้องจ่ายตังค์ให้ตำรวจก่อน เออไปกันใหญ่แล้วเขมร คนต่อมาบอกว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้แหละในโรงแรมที่เราพักกันอยู่ ผู้จัดการโรงแรมเรียกตำรวจพวกเขาบอกว่าจะมาภายในหนึ่งชั่วโมง ผลก็คือพวกเขามาถึงในวันถัดมาตอนเย็นโอ้โหข้ามวันเลย เหมือนที่คนอื่นบอกว่าถ้าต้องการตำรวจนะคุณต้องไปที่สถานีเองเราก็ต้องแน่ใจว่ามีค่าน้ำชาติดตัวไปด้วยถ้าอยากให้พวกเขาทำอะไรให้ อีกคนบอกว่าตลกดีที่พูดถึงเรื่องนี้กันผมน่าเคยถามพนักงานต้อนรับโรงแรมที่ผมพักอยู่ว่าจะเรียกตำรวจให้ผมได้ไหมพวกเขาบอกว่าไม่ ผมก็ถามว่าอย่างน้อยก็ให้เบอร์โทรศัพท์ผมหน่อยได้ไหมจะโทรเองพวกเขาบอกไม่รู้เบอร์ตำรวจ ผมนี่อึ้งเลยเหมือนโดนหลอกให้เสียเวลา อีกคนถามว่าเฮ้ยถ้างั้นถึงเวลาที่เกิดเพลิงไหม้ไฟไหม้ขึ้นมาแล้วต้องเรียกหน่วยดับเพลิงเนี่ยเขาจะมาถึงตอนไหนกัน คนต่อมาบอกว่ามันไม่มีหรอกนะระบบเก้าหนึ่งหนึ่งในเขมรน่ะถ้าอยากจะเรียกรถดับเพลิงอะไรพวกนี้รถพยาบาลก็ต้องเรียกเอกชน แต่ถ้าอยากจะเรียกรถตำรวจรถพยาบาลก็ต้องให้เจ้าของบ้านน่ะโทรหาหัวหน้าท้องถิ่นก่อนผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ประเทศเนี้ยมันไม่เหมาะกับการเกิดเหตุฉุกเฉินหรอก แต่ละคนเจอประสบการณ์ดีๆกันทั้งนั้นอีกคนบอกว่าอย่าไปยุ่งกับตำรวจในเขมรเลยมันไม่มีอะไรดีหรอก มีคนตอบกลับถ้าตำรวจพึ่งไม่ได้ประเทศนี้ก็ไม่มีอะไรปลอดภัยละ อีกคนบอกว่าฉันก็ไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลยนะเวลามาเที่ยวที่นี่นะ มีตำรวจหลายคนเคยพยายามจะขายยาให้ฉันด้วยแถมยังถ่ายคลิปวิดีโอฉันไว้ในโทรศัพท์อีกฉันว่าพวกนี้นะมันอยากจะได้แต่เงินกันอย่างเสื่อมอีกคนบอกว่าคุณน่ะพวกคุณน่ะพูดเหมือนเราไม่มีกฎหมายแต่เรามีนะและเห็นไหมถึงจะมีอุบัติเหตุมันก็จะจบไวไม่มีการจราจรติดขัดเป็นชั่วโมงชั่วโมง นี่คือประสิทธิภาพของประเทศเราอ๋อเขาเป็นเขมร บางทีการปรึกษากับเจ้าหน้าที่มันก็เร็วกว่าการทำตามกระบวนการต่างๆที่มันยืดเยื้อแบบที่ประเทศคุณทำแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าระบบใต้โต๊ะจ่ายเงินมันก็มีจริงมันก็อาจจะน่ารำคาญสำหรับคนที่ทำงานทั่วไปอย่างเรา แต่จะบอกว่าตำรวจไม่มีจริงนะมันไม่แฟร์ อีกคนบอกว่าฟังดูเหนื่อยมากเลยนะที่ต้องใช้พลังงานในการวิเคราะห์ว่าควรจะจ่ายให้ใครเท่าไหร่และให้ใครมาจัดการเรื่องนี้ให้ ฉันว่าที่นี่มีปัญหามากเลยคือการโทรหาทุกอย่างที่เป็นกระบวนการที่ชัดเจนแต่ไม่มีใครทำงานและไม่มีใครรับสาย คนต่อมาบอกว่าพวกคุณพูดเกินไปกันหรือเปล่าฉันก็มาเที่ยวเขมรบ่อยตอนนี้ฉันรู้สึกปลอดภัยดีอ่าไม่รู้เป็นเขมรปลอมตัวมาไหม ตำรวจนะอาจจะไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเป็นพวกแก๊งอาชญากรรมใหญ่ๆหรือเรื่องยาเสพติด พวกเขาก็ทำงานอย่างหนักนะนี่ส่วนเรื่องจราจรก็เหมือนกับทุกประเทศที่กำลังพัฒนาในเอเชียนั่นแหละพวกเขาก็แค่เน้นการไหลเวียนของจราจรมากกว่าการออกใบสั่ง ถ้าคุณไม่ทำกฎหมายผิดร้ายแรงก็ไม่มีใครอยากยุ่งกับคุณหรอก มีคนมาตอบกลับบอกว่าจริงไหมตอนกลางคืนตามบาร์หรือว่าโซนนักท่องเที่ยวก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลดีนะแต่ประเด็นของเขาคือเขาดูแลใครเวลาเกิดปัญหาอะไรเขามักจะคุยกับคนเขมรคนอื่นๆให้มาคุยกับพวกเราและบอกยอดเงินที่พวกเขาต้องการนี่มันคือการดูแลความสงบเหรอจริงๆแล้วเขาคงไม่ใช่ตำรวจ อ๋อน่าจะหมายถึงแบบว่า ตำรวจไปอยู่หน้าบาร์อย่างนี้แล้วทีนี้พอฝรั่งกับ คนเขมรมีปัญหาอะไรกันนะนะตำรวจก็จะบอกว่าเฮ้ยหยุดทะเลาะกันอ่ะหยุดให้แล้วจ่ายตังมาอะไรอย่างนี้มั้งโดยที่ให้คนที่ทะเลาะนั่นแหละมาบอกว่าเก็บตังค์เท่าไหร่ นี่มันอาชีพใหม่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะนี่ก็คือความเห็นของต่างชาติครับที่เขาบอกว่าตำรวจเขมรไม่มีจริงหรอกเออก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ